ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะอยากกินลาบปลาดุกพี่น้อง ซื้อปลาดุกมาจากตลาด เฮาก็มาย่าง ย่างพอ สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะฮึ ก่ำๆจักหน่อยพี่น้อง ย่างพอก่ำๆ แล้วเฮาก็ไปเอาเนื้อมันออก ฟักแหลกๆ มื้อนี้สิเฮ็ดวิธีลาบสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาดุกมื้อนี้เฮาแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวรอเบิ่งตอนแหลกๆกันเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง นั่นล่ะ ฟักให้มันแหลกๆได้แบบนี้ล่ะ หยอดน้ำจักหน่อยมื้อนี้ แล้วเฮาก็คนจักหน่อยพี่น้อง กะว่าซุมที่มันบ่สุกก็ให้มันสุก หลังจากขั้นตอนนี้แล้ว เฮาก็เอาไปพักไว้จักหน่อยให้มันเย็นนะพี่น้อง แล้วค่อยไปปรุงเครื่องพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เย็นจักหน่อยแล้วล่ะ มา เฮามาปรุงรสนำกันมานี่ ปรุงเครื่องมันพี่น้อง ผงนัวเด้อนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ขั่วเด้อพี่น้อง กะเอาเด้อพี่น้อง พริกป่น คันย้านเผ็ดกะใส่น้อยๆ บักนาวเด้อพี่น้อง บีบลงไปเลย ค่ะพี่น้อง ในนี้ก็สิมีบักพริกหน่วย พริกสด แล้วก็หอมป้อม ใบบักกูด คันไผมีต้นหอมก็ใส่ได้พี่น้อง อ่ะ ใส่ลงเลย แนมมาทางพุ้นดู นอนเฝ้าอยู่พุ้นนะ น้ำปลาจักหน่อยพี่น้อง พอมีกลิ่น โคเล่มันเข้านะพี่น้อง หอมคักพี่น้อง ไป มานี่เฮาจัดพาได้เลย พาเข้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอ้ายเซียงหมูแชนแนลอีกแล้ว มื้อนี้มากับเมนูลาบปลาดุกพี่น้อง ผักเคียงเฮาก็มี หอมป้อม สลัด บักแตง บักมะระพี่น้อง กับบักพริก มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง กับลูกโดดคำใหญ่ๆนี่ แซ่บพี่น้อง แมงวันก็มาพี่น้อง มันคาวปลาดุก คันผู้ใดคุ้ยบ่เป็นนะพี่น้อง ปั้นเข้ากันมาจักหน่อย บีลงจักหน่อยพี่น้อง เนื้อพริกใส่ จั่งใดก็คุ้ยติด คันบ่ติดให้มาเตะ